แบบน่ากลัวเลยแบบพ่นปูดเลยอะ
อ่า ครับอ้าวสวัสดีนะครับผม ก็วันนี้มีลูกค้าเครื่องมาขายนะครับ <laughs> ขายพี่ซื้อใหม่เถอะเดี๋ยวผมเนี่ย <laughs> ก็อาการกินน้ำนะครับก็เดี๋ยวดูที่มันเป็นยังไงให้ฝามันก็แน่นอยู่ว่ะ มันเพิ่งเป็นเหรอพี่
เป็นแต่ความมาพี่
อ๋อแต่ความปุ๊บเป็นเลย เออ เรากินน้ำตลอดเลยหรือมันเป็นตอนพ่น
พ่นพ่น
มันตันข้างในนี่หรือเปล่าเขาเขาล้างให้ให้พี่ป่ะล้างแล้วใช่ไหม
เราเช็คมาหมดแล้ว
ครับ
เช็คด้วยเช็คตัน
อ่าก็คืออาการน้ำมันดันตลอดนะครับ อ่ะนะครับ ก็ รุ่นนั้นคว่ำมา เปลี่ยนอะไรบ้างนะผมก็จำไม่ได้แล้ว ครับพี่ วันนั้นเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะ
ไม่เปลี่ยนอะไรเปิดเปิดฝาอย่างเดียว
เปิดเปิดฝาล้างเฉยโอ้ยไม่ทำอะไรเลย โอ้ยท่านต้องเปิดดูแล้ว ไอ้นั่นก็ไม่ขาดใช่ไหมริมเริ่มอะไรไม่ขาด อ๋อ เอา
แค่เปิดฝาล้างแค่เปลี่ยนตะเกียงแค่นั้นเอง
แค่นั้นเองอ๋อความแล้วก็ทำมันเองอย่างที่นู่นน่ะเหรออ๋อ แหมต้องผ่านมือช่างมาได้ไงจ้างใหญ่อะ <laughs> จากนี้ป่ะโอ้โห
ทางนี้เปิดทางนี้เปิด
เอาโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมขอเปิดดูฝาสูบหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวดูที่ว่าอะไรมันมีปัญหาอะไรข้างในหรือเปล่าครับ ก็คือว่าถ้าเราไม่ไม่อัดอะไรไม่ออกไม่มีพ่น
อ่าถ้าใช่พี่ไม่อยากไม่อยากไม่ออก
อ๋อ
ถ้ากระแทกเมื่อไหร่แบบปวดแบบน่ากลัวเลยแบบเป็นละอองเลยอ่ะคน
เออ
ตลอดเลย
อ้าวโอเคนะครับก็เดี๋ยวมาดูสาเหตุนะครับคือตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดดูนี่ก่อนฝาสูบนะครับว่าลูกสูบมันอ่ามันขึ้นสุดไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยอ่านะครับแล้วก็ฝาเฝอเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับก็ตอนนี้ <coughs> รื้อเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวดูลูกสูบหน่อยนะครับ ลองดูฝาดิสั่ง เนี่ยพี่ถ้าเกิดว่าไปธรรมดาเนี่ยคือไม่มีกินเลยใช่ไหมน้ำอ่ะ
ครับถ้าเล่นถ้าถ้าซัดพุ่งพวดเลย
แต่ถ้าเร่งเนี่ยไม่ได้ อ๋อ
เออถ้าซัดก็ ยาวเลยแบบพุ่งพูดเลย
แปลก มันไม่มีอะไรตันแน่นะในหม้อน้ำพี่อะ
อืมเอาไปเช็คมาหมดแล้ว
ในเนี่ยในร่องเนี่ยขี้โคลนมันไม่ได้เข้าไปบ้างเหรอ อ๋อ
ล้างหมดแล้ว
มีแคมด้วยไง
มี
เออ
ผมเขาบอก
เออเอาสิ ก็ประเก็นฝาก็ไม่น่าจะมีผลอะไรไม่น่าจะเกี่ยว
บอกเอ้ยฝากก็ไม่เป็นไร
ฝาก็ไม่เป็นไร เป็นไง อืม เอาละสิทีนี้
ปัญหาเกิด
ปัญหาเกิด <laughs> เอาร้อนได้ยังไง คือคือคือเร่งปุ๊บนี่ออกปุ๊บเลยเหรอ
ไปเลย
ลืมไม่ต้องรอให้ร้อนใช่ไหม
เป็น เป็นละอองเลย
อ๋อ
ถ้าซัดอะ
สั่นไหมที่มือ
สั่นไหม
ไม่สั่นนะพี่
เหรอ แหมสงสัยต้องไปร้านพี่เขียวซะแล้วบ้างเนี่ย เอาใหม่ขายมือสอง <laughs> ขายเลยโอ้ตายแล้ว
บางทีก็พูดไปมันก็เตือน
<laughs> โอ้
เครื่องมันกำลังแก่เหมือนกัน
ของพี่ได้ขายกว่านะ
น้ำเนื้อไม่มีอ่ะ
เออ
หายอยู่ในที่เขาใส่อันใส่อ่างเมื่อกี้เนี่ย
เอาไงเดี๋ยวเนี่ยลูกสูบลูกสูบเขาแกะดูยังสั่งเขาแกะดูยังยังไม่ได้แกะอะไรเลย
เปิดฝาอย่างเดียว
ฝาล้างขี้โคลนออก
กลัวแบบเวลาเร่งมากเคยเจอกันนะเร่งมากปุ๊บมันสะเทือนปุ๊บแล้วมันมันพ่น พ่นไม่ได้ร้อนนะน้ำอ่ะ แต่มันเหมือนสะเทือนสปริงมันเด้งแล้วก็ปุ๊บออกมาเลยกันอ่ะ
มันพ่นดินนะ มันบางทีมันก็เวลาทำงาน ไปนานๆบางทีมันก็พ่นออก
ใช่ แต่อันนี้เขาเร่งปุ๊บไปเลยไง
แต่แต่แต่นี่นี่
แต่ไม่เร่งไม่เป็น
นี่มันมันไม่เคยเป็นไงคือเป็นหลังคว่ำมา
เออ
ออกความ
ใช่
ความมันเป็นเลย
หลังคว่ำมาพอเปิดเปิดเปิดฝาล้างอะไรก็ประกอบ
อืม
มัน
ก็เป็นมาตลอดเลยทีเนี้ย
จมจมป่ะ
ถอดถอดดูลูกสูบด้วยมั้ง
จมจมน้ำ
ไม่ไม่ไม่เปิด
มาเปิดเลย เดี๋ยวกับมัน
มันมันคว่ำมันคว่ำเอียงเฉยๆเหรอ
มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะช่างเขามาเปิดดูแล้วก็ไม่มีอะไรอ่ะ ฮะ
คว่ำเอียงตะแคงเฉยๆหรือคว่ำจมน้ำ
หรือก็ดับน้ำน้ำเข้าเลยอ่ะ
ดูดไปเลยอะพี่ดูดโคลนเข้าไปเลย
ดูด
อ๋อดูดเข้า
อะ
เอางั้นถอดมาดูเลยอย่างนั้นอ่ะ
ดูดดูด
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขอลื้อดูภายในก่อนนะครับ ทำกับเดิมซะมั่ง <laughs> เราวิ่งออก
ไม่ได้เลยวิ่งไม่ได้แน่คันเนี้ย
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้เลยอ่ะเออ
<laughs> อึดอัด
เออ ก็อันนี้ฝาสูบนะครับ
เราย่ำเพื่ออะไร เรา
ก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นไรนะครับ
เราใช้ เราก็ย่ำไปทั้งแง่
อ่าเดี๋ยว
มันจะพอพอเราเบาๆปุ๊บมันก็
รื้อลูกสูบดูก่อนนะครับดูที่ว่าอะไรมันเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ อ่ะเป็นไงปอกโอ้ลูกสูบดีนี่หว่าเนี่ย ก้านก็ดีนะครับ ช่างดูขอบแหวนนี่ไม่เป็นไร อ๋อขี้ดิน ดูแล้วสงสัยจะต้อง ฝาบนนี่นะดูแล้วเนี่ย เพราะว่าข้างในก็ปกติดีนะครับ ก็เดี๋ยวหน้าจะเปลี่ยนนะครับฝาตัวนี้นี่ พี่เอกของแกของแกกินน้ำไหมพี่ แหม่มางี้ แกมานี่ จะไปไหนล่ะ ของแกของแกพ่นไหม
อะไรอ่ะ
ตัวแซดทีอ่ะ
ไม่พ่นอ่ะ
เหรอ
เครื่องมันนี่สั่งทำพิเศษมา
อ๋อถ้ารถเดิมๆเป็นมาก่อนนะ
ไม่เป็นนะ
อ่ะแล้วบอกกินวันนั้นนะ
พ่นยังไงมันพ่นออกหรือมันยังไง
อ่ะ เออพ่นพอร้านเร่งรองสุกแล้วพ่นออกรูระบาย
มี มันก็ดันออกไง
เป็นเป็นไง
เป็นใหม่ๆก็เป็น
แล้วเก่าก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิม
แต่เก่าก็เป็น
เออไหน
ตอนนี้ไม่พ่นแล้วตอนนี้เริ่มกินหมดแล้ว
<laughs>
มาทันได้พ่นกินหมดก่อน
เอางี้พี่เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนอันนี้ไปก่อนเนาะถ้าไม่หายก็ไม่รู้จะแก้อะไรแล้ว
เปลี่ยนฝาหม้อน้ำไหมนะ
<laughs> เออ เอ้ยบางทีมันมันปิดไม่อยู่
มันใช่ช่างจริงไหมเนี่ยจะเปลี่ยนฝาหม้อน้ำหายเนี่ย
อ้าวไม่เคยเจอเลยชุดเปลี่ยนมาแล้วเดี๋ยว
มันก็เป็นมันก็เป็นอาการมันแหละ
เป็นเปลี่ยนคอไม่เปลี่ยนฝา
เป็นคอ
เป็นคอ
คอบางทีมันอาจจะมันคว่ำมาในรถอะ
โอ้
เราไม่รู้มันตกใจเอียงมาเรื่อยไง
คอไหน
นี่คอคอบนเนี่ย
คอไหน เอาเปลี่ยนอ่ะเมื่อกี้ออกอ่ะ
เออก็เหมือนกันนะฉันก็เปลี่ยนนะตอนแรกแค่ติดเนี่ยเครื่องเย็นมันก็ออกบ่อนปิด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 เหมือนของของ
แต่มันมันดันไม่เยอะหรอกมันก็ดันนิดๆหน่อย
อีนี่มันเยอะดิ
โอ้เยอะไม่ไม่ใช่ละ
พอซัดก็พูดยาวๆเลย
ก็คือถ้าเกิดเราจะซัดอยู่ก็ออกหมดหม้อเนี่ย
ออกเครื่องมันร้อน
รถเดิมไม่มีอะไรเลย
อ้าว
ไม่มีแคมไม่มีอะไรเลย
ไม่มันเพิ่งมาเป็นหลังคว่ำนี่ไงพี่
โอ้
เป็นไรเพื่อนพี่
ตอนแรกไม่เป็นซัดยังไงก็ไม่ออก
บอกบอกอะไรมันก็ไม่ได้เป็นไร
อ๋ออะไรกันไม่รู้เลยอาการ
อ๋ออะไร
อ๋ออะไร อ๋อความมันก็เป็นไอ้การโคตรป่าผมคิด
ก็การก็ดูแล้วคดหน่อยแล้วนะ
นี่ไงเนี่ยมันเบี้ยวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ยมันปุ่งนี่หน่อยเนี่ย
เออ
เนี่ยเห็นไหม
มันเกี่ยวอะไรกับการคดเนี่ยเครื่องร้อนเนี่ยเอ้า
เกี่ยวดิ
แหม
ลูกสูบมันมันไม่ balance กันไงมันแกว่งไง
เออ
เรียนมาแกจะมาเถียงดิ
เอาประกอบช่าง
ง่ายเลยวะ
ถ้าไม่หายก็ร้านพี่เขียว เทิร์นตัวใหม่
โอ้ช่างจริงบอกเนี่ย
เออเอา อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวสรุปแล้วก็ภายในก็ปกติดีทุกอย่างนะครับแต่ว่า
เดี๋ยวถ้าพี่เกี่ยวเข้าไปดูนะยิ้มรอเลยทีเนี้ย
อ่านไปเหยียบหมาอีก
สองคนเมื่อกี้
เออ อ่ะโอเคนะครับผม อ่านะครับก็มาแล้ว อันนี้เป็นของรถยนต์นะครับ อันนี้นะครับก็ เดี๋ยวจะลนอันนี้ออกนะครับแล้วก็เอานี้ใส่แทนนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดู อ่ะนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปเทสพรุ่งนี้เลยใช่ไหม อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวลองเติมน้ำลองติดดูนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ อืม อ่ะพอพอ อ่านะครับก็ เปลี่ยนคอหม้อน้ำไปหนึ่งอันนะครับแล้วก็เสริมแผ่นชิมเพิ่มใช่ไหม อ่าเสริมแผ่นชิมเพิ่มหน่อยนึงนะครับที่ปั๊มนะครับ ก็อันนี้ก็ช่วยได้นะครับ อ่า ก็ดูแล้วก็ น่าจะหายมั้ง <laughs> ต้องมั้งไว้ก่อน <laughs> อ่าก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับเพราะว่าอ่าคอหม้อน้ำเนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับที่มันอาจจะคดหรือว่า มันเนี่ยมันไม่เรียบนะครับข้างล่างนะครับ ก็เปลี่ยนของใหม่ไปเลยนะครับ นี่ออกป่ะ นี่ออกไหม อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวให้เจ้าของรอไปเทสดูเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เรื่องนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้ step ไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับเราขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ